กระดูกทับเส้นกระดูกเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับวันนี้ผมอยู่กับคนไข้อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคุณแม่ที่มีอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ74ค่ะ
74 ปีแล้วนะครับอาการของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ทีแรกก็ไปล้มก็ล้มมาได้สัก2-3 ปีแล้วแล้วทีนี้กระดูกมันก็ทรุด
กระดูกเลยทรุดลง
กระดูกทรุดแล้วเดินเดินไปมันก็ปวดที่หลังนั่นแหละ
ปวดเอวตรงหลังนี่เหรอ
ปวดที่หลังฮะ
ที่หลังเลย
หลังอะชา ทีนี้เวลาพอเราเดินแล้วมันก็เดินไม่ค่อยนั่นเดินแล้วมันก็ร้าวลงขานะ
อ๋อถ้าเดินไปเรื่อยจะร้าวลงขา
ค่ะ พอเราปวดเราก็ไปหาหมอคลินิกก็หมอก็จัดยามาให้ก็เสียค่ายาก็เดือนมันเป็นพัน
เป็นพันเหมือนกัน
เออเดือนพอเราไม่กินเราอยู่ไม่ไหวไง พอกินเข้าไปเราก็สบายอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็อยู่ได้ด้วยยาเนาะ
ใช่
จนอย่างนี้คุณแม่มาเจอกับสารอาหารเดี๋ยวผมขอสารอาหารหน่อยครับคุณแม่เนี่ยมาเจอกับสารอาหารตัวนี้ที่หลายๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้จักดีอยู่แล้วนะครับน้องม่วงน้องเหลืองเนี่ยนะครับผมให้คุณแม่ทาน2ตัวนี้จริงไหม
ค่ะ ค่ะ
2ตัวนี้นะ
ก็คือกุ๊แจ็ค ไปที่บ้าน กุ๊แจ็คก็แนะนำให้กินเพราะว่าแม่เขาก็กินแล้วเขาแข็งแรง
แม่ครูแจ็คกินแล้วก็แข็งแรง
ใช่และทีนี้กุ๊แจ็คก็แนะนำแล้วกุ๊แจ็คก็เป็นคนนั่นเอามาให้กิน กิน
แม่ก็เลยลองกินดู
ค่ะ
ครับ
แม่ก็กิน
กินไปแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงแรกที่แม่กิน
ก็กินไปแล้วก็ช่วงแรกก็ยังเรื่อยๆ ก็กินติดต่อกันไป ติดต่อกันไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้น จนว่าเราก็เดินเองได้เราไม่ต้องใช้ไม้เท้า
เหรอ
เรา ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้
ตอนนี้สาวขึ้นแล้วเนี่ยสาวขึ้นไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว
เดี๋ยวนี้
ชุดแรกเนี่ยเริ่มอาการเริ่มดีขึ้น
ครับ
ทานตอนนี้คุณแม่ทานไปทั้งหมด5ชุด
อ๋อ
แต่ชุดแรกเนี่ยเริ่มดีขึ้น
ครับ
แต่ยังไม่เห็นผลจะเริ่มเห็นผลตอนช่วงชุดที่2ใกล้จะหมดถึงชุดที่3เนี่ยไม่ไปหาหมอแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปหาหมอเราจะไปตามอาการพอแม่บอกว่าปวด
ปวด
ยาจะหมด ก็ไป
สบาย
พอเริ่มทานตัวนี้ไปเรื่อยๆยาแก้ปวดก็เริ่มห่างห่างออกไปห่างออกไปพอหมดชุดที่3นี่แม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้ว
อ๋อ
แล้วสังเกตว่าระยะการเดินของแม่จะยาวขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยจะเดินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแต่ก็ต้องหาที่นั่งพัก แต่ตอนนี้ ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ
ไปไหนกับเราได้เดินไปในห้างสรรพสินค้าไปทานอาหารด้วยกันได้ โดยที่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้ว
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลยนะครับก็คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าคุณแม่อายุ74นะแม่เนาะสำหรับใครที่บอกว่าเรากำลังกินอยู่เดือนแรกก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกินต่อเพราะว่าบางคนอาจจะมีอาการเสื่อมเยอะอย่างคุณแม่เนี่ยเหมือนที่บนเล่าให้ฟังก็คือชุดที่2เข้าชุดที่3อ่ะ
ครับ ครับ
ถึงจะเห็นผลชัดเจนแต่ว่าระยะเวลาการรอคอยต้องบอกเลยว่าคู่ควรกับการรอคอยเพราะว่าวันนี้คุณแม่กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้วเดี๋ยวคุณแม่วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เรากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเดินได้ไม่ต้องมี ขาสำรอง
ก็ดีขึ้นสบายใจขึ้น
ไม่ปวดเลยเหรอแม่ตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปวดเลย
ค่ะ
อ๋อ
ถึงขั้นมาเยี่ยมบริษัทได้อะครับ
นี่ตอนนี้อยู่ที่หน้าบริษัทนะมาเยี่ยมบริษัทนะแม่นะ
ค่ะ
โอเค
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยมาไม่ได้แน่นอนผมบอกเลยมาไม่ได้เพราะว่าเขาจะอยู่กับบ้านติดบ้านไปไหนไม่ได้เดินไกลไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
แต่ตอนเนี้ยมาสามารถมาเยี่ยมที่บริษัทได้
อันนี้มันเป็นความสุขของคนดูแลด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าคนเป็นน่ะมันก็ทรมานใครไม่เป็นไม่รู้ใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่โอ้
เนาะ
ปวด ทรมานมาก
แล้วมาเป็นในวัยผู้สูงวัยเนี่ยอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราดันเป็นแล้วไม่มีเนี่ยอย่างวันนี้โชคดีมีลูกชายดูแล
ใช่
แต่คุณพ่อคุณแม่บางคนต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ลูกเต้าไปทำงานเนี่ยก็ ลำบากใจบางคนก็น้อยใจชีวิตตัวเองก็ต้องมาเป็นตอนอายุเยอะแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคสำหรับคนอายุเยอะเลยแหละนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่พลแล้วก็คุณแม่ที่มาเยี่ยมบริษัทสำนักงานใหญ่นะครับเราอยู่ที่ถนนรัชดานะครับเรามีสำนักงานใหญ่
ใช่
ที่ตั้งแน่นอนชัดเจนนะครับแล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับเห็นผมนะครับเป็นของแท้แน่นอน 100% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการเหมือนคุณแม่นะครับที่เป็นอยู่หรือว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่เรานะครับเป็นแบบนี้อยู่นะครับทักเข้ามาสอบถามได้ก่อนนะครับแจ้งอาการแจ้งโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่เราเป็นมานะครับเพื่อที่เราจะได้สอบถามแล้วก็จะได้ดูแลให้ตรงจุดนะครับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่โทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆขอบคุณครับขอบคุณพี่พลครับ